คุณพ่อคะหนูอยากได้ชุดโกโกวาค่ะคุณพ่อ นี่หรือเปล่าจ้าลูก มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ ชุดโกโกวาที่ไม่ซื้อมีดา ตอนนี้เนี่ยมีคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมมากถึง 89% เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วเนี่ยเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ก็สวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่นะครับในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะทำการเอาชุดโกโกวาเนี่ยไปป่วนคนกันนะครับผมทุกคนครับ ก็จะเป็นไงเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนเลยนะครับทุกคน โอเคถ้ากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ดีนะกูเข้า safe zone ทัน กูเข้าไม่ทันเมื่อกี้กูตายไปละยังดีที่กูยังไม่ตาย เชี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้ล่าค่าหัวด้วยแต่ว่าถ้ามึงมาแล้วมึงก็เจอกูได้โอเค แล้วนู่นคือคนไหนวะทุกคนครับ มา แล้วผมแบบเอา Dark Blade มาด้วย โอ้ยเฮียเฮียสเต็ปอะไรมันน่ะ เฮ้ยหนึ่งตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะ เฮียอะไรอ่ะสเต็ปอะไรอ่ะน้อง อ๋อ ไอ้เฮียโอ้โหแม่กูตีมึงไปแล้วแม่งเมื่อกี้กูตีมึงไปแล้วไอ้เฮีย แม่งไอ้เฮียนี่เขาลอกกู เออผมก็คิดว่ามันจะแบบ ไม่ PVP ไง ไอ้เฮียที่ไหนได้ฆ่ากู เดี๋ยวมันชื่อว่าอะไรวะนี่ เชี่ยเอ้ยกูแตกกูไม่เล่นด้วยละไอ้เฮียวันหลังพอ คือแบบกูก็คิดว่ามึงจะแบบ จะพิมพ์แบบ sorry sorry อะไรอย่างเงี้ยแบบโทษทีอะพี่หนึ่งหนึ่งกันไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไอ้เฮียสเต็ปเฮียอะไรกูฟันมึงตายแล้วเงี้ยเฮียจริง โอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการไปที่เกาะกลางดีกว่านะครับทุกคนครับผมว่าเกาะนั้นเนี่ยก็น่าจะมีคนอยู่เหมือนกันนะ ก็พอเราไปเกาะกลางเสร็จใช่ไหมเราก็สามารถไปเกาะเต่าได้แบบทันทีเลยเว้ยเป็นไงโคตรฉลาดนะครับผมทุกคนครับแบบว่า genius สุดๆนะ โอเคแต่คือตอนนี้เนี่ยพี่ทำการต้มมาม่าอยู่ยังไม่ได้ต้มด้วยโอเคเดี๋ยวขอไปทำการต้มมาม่าก่อนละกันนะตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด มาทุกคนตอนนี้พี่ก็ทำการไปต้มมาม่ามาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการมาดูคนที่เกาะนี้เอ้ย เฮ้ยมันมีคนเพิ่งเหยียบอันนี้ว่าอ๋อแต่บอสไม่เกิดลืมโทษที วิ่งมีกล่องด้วยเราต้องเก็บตังค์นะครับแต่ว่าเด็กประหยัดนะครับเห็นคุณค่าของเงิน หนูอยากได้ชุดโกโกวาก็ต้องเก็บตังค์นะครับทุกคนครับ ต้องเก็บตังค์นะเข้าใจเป้าแบบว่าเก็บตังค์สะสมไปชุดแบบว่าโกโกวานะผมด้วยนะครับมันโคตรเฟี้ยวเลย แต่ว่าเราดูก่อนนะครับว่ามีคนหรือเปล่าเปิดหาคีย์สังเกตหน่อยละกัน เอ้ยมีคนอยู่นะครับเขาชื่อว่าอะไรนี้ เอ้ยลงดันด้วย เอ้ยแต่ว่าเราไม่ลงเลยครับ วิเขาจะพาเรามาลงดันนะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องทำการเปลี่ยนผลปีศาจก่อนนะครับผมด้วยนะครับ ไอ้ผลแสงอะ ไม่เป็นไรเราช่วยเขาได้นะครับเราจะเป็นโกโกวานะครับ ไอ้เชี่ยแม่งผมก็คิดว่ามันจะไปทันนะครับไปไม่ทันคนนี้เขาก็เลยบอกเราว่าเราเลทนะครับเราช้านั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราขอเก็บกล่องแล้วก็ไปตรงเกาะเต่าดีกว่านะครับผมด้วยนะครับ เฮ้ยเราต้องไปเกาะนี้ก่อนเว้ยไปสำรวจนะครับ มีใครอยู่หรามุ้ยมีใครอยู่เปล่าครับฮัลโหลขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย ไม่มีนะครับผมด้วยครับโอเค เฮ้ย ใครวะเนี่ย น่าจะเป็น 11M นะครับ ดีที่เราแบบว่าปิด PVP เอาไว้นะ คือเราแบบว่าเจอ step อะแบบว่า step โหดโยกย้ายซ้ายขวาเนี่ยผมด้วยนะครับ ที่แบบว่ากูรับไม่ได้เชี่ย step เชี่ยอะไรไม่รู้ เขาบอกว่ามีคนเนี่ยต้องการผลสั่นเว้ย วันนี้แบบว่าโกโกวานะครับคนดีบุกเซิร์ฟเกียนคนแล้วกันแต่ว่าจะให้ผลสั่นนะผมด้วยนะครับ นี่รอยนี้รอยผลสั่นนะนี่รอย มีใครต้องการผลสั่นไหมตอนนี้เรามีผลสั่นนะ เราสามารถให้พวกนายได้นั่นเองเว้ยแต่ว่ามีใครมีหรือเปล่าไม่มีนะครับผมด้วยนะครับ โอ้ยได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราจะทำการให้เควกเลยนะครับผมทุกคนครับนี่เลยนะครับผลสั่นนะครับ โอเคเรากด accept เลยนะครับ แต่ว่าเขาต้องให้ราคาผลที่มัน <laughs> เพลงก็แบบ ตึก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  อุ้ย <gasps> แต่ว่ามันกด accept ไม่ได้อะทุกคน คือผลมึงแพงเกินอะไอ้ซัด น่าจะต้องมากๆแล้วผลหนึ่งนะครับ ไอ้เหี้ยผลมึงแพงเกิน มึงจะมาแลกกูทำเหี้ยเนี่ยดอเหรออ๋อคือเขาต้องการผลดอนะครับ นี่เลย ป้า โอเคเราสามารถแลกได้แล้วนะครับ ก็คิดว่าแบบมันแลกไม่ได้แล้วมันมากดแลกกับเรานะคือเดี๋ยวกูจะตบให้ด้วย มาม่ากูยังไม่สุกนะเดี๋ยวกูอารมณ์ร้อนด้วยโอเคนะครับตอนนี้เราได้ผลอะไรมานะทุกคนเมื่อกี้ น่าจะเป็นผล control นะครับ ผล R โอเปนั่นเอง โอเค อุ้ย คนไทย คนไทยนะทุกคนล่ะเราเจอคนไทย นี่ แล้วเจอคนไทยด้วยนะครับทุกคนครับ เฮ้ย ผมจะถามเขาว่าเคยดูช่องเราหรือเปล่านะครับ นี่เลย เคยดู X4RR ไหม ผมว่าช่องอย่างเราเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเคยดูแน่นอนนะครับ ระดับ 50,000 ซับสุดหล่อเท่นะครับผมดูนะครับ ไหน ฉันรอคำตอบจากนายอยู่นะ ผมว่ามันเคยอยู่แล้วนะครับ มันแก้ทำทรงแบบไม่เคยเฉยๆเนี่ยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  จริงปะเนี่ย เฮ้ยเคยดูด้วยนะครับผมทุกคนครับ เฮ้ย เวอร์ เจ FC อะครับน้องๆ เจ FC อะครับน้องๆ เฮ้ย เราเจอ FC โกโกวาเจอ FC นะครับผมทุกคนครับ เชี่ยแม่งโคตรเท่ งั้นแล้วเนี่ยเราคือแบบผมไม่รู้นะครับ ว่าผมจะให้อะไรผมจะแจกค่าหัวแล้วกันนะครับทุกคนครับ <laughs> ก็แบบว่าค่าหัวนะครับ แจกค่าหัวแจกค่าหัวนะครับผมทุกคนครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะแจกค่าหัวเขาแล้วกันนะครับ คือเราเนี่ยไม่มีอะไรจะให้นะครับ คือเราดูอาจจะเหมือนว่าเด็กเกรียนนะครับผมทุกคนครับ พี่ถือว่าพี่เป็นคนดีนะครับเพราะว่าเฮ้ยให้น้องๆย่อนะครับ และกูลืม set point ด้วย เกิดไกลด้วยนะทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการไปดูที่เกาะสตรีเลยดีกว่านะครับ อีกรอบว่ามีคนอยู่หรือเปล่า โอเคนะครับเกาะสตรีก็จะเป็นทางนั้นนะครับผมด้วยนะครับ เฮ้ย FC add มารับเลยรับเลยรับเลย ใครเจอพี่ในแบบว่าในเซิร์ฟก็ add มาได้นะครับเดี๋ยวพี่รับให้ด้วยเออ สุดยอดเลยนะครับ ใครเจอ add ได้นะบอกตรงบอกตรง ดูชื่อกูอย่างเท่โกโกวานะครับทุกคนครับไอเชี่ยแม่งเท่จัดเลยนะ เฮ้ยแต่ว่าเราต้องทำการไป set spawn point ก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยคือเกิดไกลชัวร์เกิดเกาะได้แบบเมื่อกี้เลยนะ เฮ้อเฮ้อนี่นะครับ คือเขาถามผมประมาณว่าตัวจริงไหมผมก็เลยบอกเขานะครับ ว่าตัวจริงคอยดูคลิปเลยวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์นะครับคือวันนี้พี่อัดตอนวันศุกร์นะครับ ตอน5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วไม่รู้อัดทำไมตอนนี้เหมือนกันนะกดผลให้หน่อย <laughs> ใช่คือแบบ FC อยากได้ผลนะทุกคน FC อยากได้ผลนะ ผลอะไรครับ อุ้ยเฮ้ยผลอะไรอ่ะ เขาอยากได้ผลอะไรอ่ะเขาอยากได้ผลอะไรอ่ะเขาอยากได้ผลอะไรอ่ะถ้าแบบมันไม่แพงนะผมจะกดให้นะครับโอเคไหม ผมจะทำการกดให้แล้วกันนะครับผมทุกคนโอเคไหม <gasps> คือเขาอยากได้ผล dark อะมันเท่าไหร่อ่ะทุกคนผล dark มันเท่าไหร่วะทุกคนครับ นะ คือเมื่อกี้ก็ได้คุยกับ FC นิดหน่อยนะครับทุกคนเขาก็ถามประมาณว่าแบบว่ามีกี่ Robux กูมี300 Robux ไอ้เชี่ยโอเคนะครับทุกคนก็ผมว่าวันนี้เนี่ยโกโกวาก็แบบว่ามันทางเกินฝันแล้วนะครับผมทุกคนครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผมทุกคนครับใครชอบก็กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับก็คลิปนี้ถ้าถึง100ไลค์นะครับผมก็คลิปต่อไปนะครับจะมาไวขึ้นแน่นอนแบบ 100% เลยนะครับแล้วก็ถ้าแบบว่าคลิปนี้เนี่ยถึง10,000 วิวนะ ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะมีไฟสุดๆเลยนะครับผมเตือนครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ไปแล้วครับบ๊ายบายครับแต่เดี๋ยวทุกคนเคยเล่นเกมรู้สึกว่าคอมช้าคอมกากจนจะปาคอมทิ้งหรือเปล่าวันนี้เนี่ยผมมีร้านดีๆมานำเสนอต้องร้านนี้นะครับผม iHAVECPU มีคอมดีๆเนี่ยมาขายมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอมทำงานคอม high-end หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับได้มีอุปกรณ์ gaming gear ต่างๆในร้านที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกดูได้อีกด้วยเช่นหน้าจอคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังอะไรพวกเนี้ยก็มีครบถ้วนเลยนะจะบอกให้หรือถ้าหากคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรก็จะมีหน้าเพจที่คอยตอบคุณผู้ชมในอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมต้องร้านนี้นะครับผม iHAVECPU คอมหวานข้าวสารแรงนะจ๊ะจุ๊บมั่ว